กินเรียบ 6 ร้านย่านทุ่งครุประชาอุทิศมีร้านอะไรบ้างผมคัดมาให้ทุกคนและไปดูกันร้านแรกไบดูรีฟาดเหวี่ยงร้านโรตีเจ้าดังแถวหมู่บ้านวิเศษสุขนครซอยประชาอุทิศ 79 ร้านนี้บอกเลยว่าแป้งนุ่มหนึบดีมากตัวแป้งมีรสชาติเค็มนิดๆราดกับนมข้นคือที่สุดส่วนใครที่ชอบกินโรตีกล้วยไข่ร้านนี้ตอบโจทย์แน่นอนกล้วยเขาให้มาเยอะดีมากๆมัตตบะก็คือดีถึงเครื่องแถมราคาคือมิตรภาพห้ามพลาดครับร้านนี้ไปกันต่อที่ร้านบ้านกบก๋วยเตี๋ยวลุยสวนร้านนี้อยู่ในตลาดสุโก้ยอีกเยื้องกับซอยประชาอุทิศ 98 ร้านนี้คือให้ชิ้นใหญ่ตัวเส้นก๋วยเตี๋ยวมีความนุ่มไส้มี 6 ไส้นะไม่ว่าจะเป็นไส้หมูสับทูน่าหมูยอไข่กุ้งไส้กรอกปูอัดคือให้มาแบบจัดเต็มมากๆแต่จุดเด่นเลยก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดของร้านนี้คือแซ่บมากเขาใช้มะนาวสดไม่ใส่ผงชูรสแถมอีกเมนูนะก็คือเมี่ยงปลาทูทอดไร้ก้างอันนี้เขาก็จะใช้น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มโบราณใส่ถั่วตัดมีความหวานเผ็ดลงตัวเลยใครใส่เนื้อให้มาที่นี่ Baanbeef ร้านนี้คือขวัญใจเด็กเทคโนบางมดอยู่ในซอยประชาอุทิศ 45 จุดเด่นคือเพื่อนๆจะสามารถหยิบเนื้อส่วนที่ชอบแล้วเจ้าของเขาเนี่ยจะย่างให้สดๆเลยกินคู่กับข้าวมันเนื้อและน้ำจิ้มรสเด็ดของทางร้านที่เขาปรุงเองเนื้อก็จะมีให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นลิปอายพิคันย่าที่สำคัญเขาจะมีเนื้อส่วนพิเศษที่ไม่ซ้ำในแต่ละวันด้วยไปกันต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ต้มยำร้านนี้จะอยู่หน้าซอยประชาอุทิศ 6 ขอบอกเลยว่าร้านนี้ไม่ต้องปรุงรสชาติเข้มข้นเผ็ดกำลังดีเสริมด้วยไข่เป็ดยางมะตูมยังไม่หนำใจครับผมเลยสั่งสุกี้แห้งมากินด้วย ทุกคนสุกี้แกไม่ธรรมดาแถมวุ้นเส้นมีความนุ่มกินกับไข่เป็ดยางมะตูมบวกกับน้ำจิ้มสุกี้ที่แกทำเองกลับมากินซ้ำแน่นอนครับร้านที่ 5 เกาเหลาเจ๊อ้วนร้านนี้จะอยู่ในตลาดพุงกลางเลยซอยประชาอุทิศ 93 มานิดหนึ่งความเด็ดของร้านนี้ก็คือน้ำซุปเขามีความหวานหอมร้านใช้ใบจิงจูฉ่ายตำลึงและผักกาดใส่ลงมาด้วยซดแบบร้อนๆคล่องคอดีมากๆแถมเลือดหมูนี่ให้มาชิ้นโตมีความนุ่มและเครื่องในอื่นๆที่เขาทำมาเนี่ยคือมีความสะอาดชิ้นใหญ่เหมือนกันสายเกาเหลาเนี่ยคือต้องไปจัดร้านสุดท้ายเสียเย็นตาโฟร้านนี้จะอยู่ในซอยประชาอุทิศ 90 ทีเด็ดอยู่ที่เมนูเย็นตาโฟลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งและหือกล้วยอันนี้คือกินเข้าไปแล้วรู้เลยว่ามีเนื้อเน้นๆไม่มีแป้งผสมน้ำซุปของเขาจะออกหวานกระดูกหมูกลมกล่อมดีส่วนข้าวมันไก่ผมชอบตรงที่เขาใช้ซีอิ๊วดำหวานกินแล้วเข้ากับข้าวมันได้ดีนอกจากนี้ยังมีติ่มซำให้เลือกหลากหลายด้วยนะครบแล้วใครมีร้านไหนที่ผมยังไม่ได้พูดมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ